สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศแห่งความสงบ เพื่อชำระล้างจิตใจก่อนเข้าสู่ห้วงนิทรา ขอเชิญกล่าว นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพร้อมกันสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ คืนนี้เราจะมาเปิดเผยความลับ ที่สามารถปลดล็อกกรรมเก่า และเปลี่ยนชะตาชีวิตของท่านได้ภายในเจ็ดวัน ท่านเคยตั้งคำถามหรือไม่ว่า เหตุใดเราจึงทำบุญไม่ขึ้น เหตุใดปัญหาเดิมๆ ความขัดแย้งเดิมๆ จึงวนเวียนอยู่ในชีวิตเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นเพราะเราทุกคนต่างมีโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ผูกมัดไว้กับอดีต โซ่ตรวนที่เราเรียกว่า การจองเวร แต่ในพุทธศาสนา มีกุญแจดอกหนึ่ง ที่สามารถทำลายโซ่ตรวนนี้ได้อย่างเฉียบพลัน กุญแจดอกนั้นคือ พลังแห่งอโหสิกรรม ความเข้าใจผิดที่ใหญ่หลวงที่สุด คือการคิดว่า กรรมจะต้องล้างด้วยการทำพิธี แท้จริงแล้ว กรรมเก่ามิอาจถูกล้างให้หายไปได้ แต่อิทธิพลของกรรมเก่า สามารถถูกเจือจางและลดทอนลงได้ ด้วยการสร้างกรรมใหม่ที่ดีและมีกำลังเหนือกว่า และกรรมใหม่ที่มีกำลังสูงสุด ที่จะหยุดวงจรแห่งวิบากกรรมได้ทันทีคือ อภัยทาน หรือการให้อโหสิกรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้เป็นสัจธรรมอันเป็นอมตะว่า นะหิเวเรนะเวรานิ สัมมันตีทะกุทาจนัง อเวเรนะจะสัมมันติ เอสะธัมโม สะนันตโน ซึ่งมีความหมายว่า เวรในโลกนี้ย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวรเลย แต่จะระงับได้ด้วยไม่จองเวรเท่านั้น
การที่เรากอดเก็บความโกรธ ความแค้น ความพยาบาทต่อใครไว้ในใจ ก็เปรียบเสมือนเรากำลังกำถ่านไฟร้อนๆเอาไว้ในมือ เราตั้งใจจะขว้างถ่านไฟนั้นใส่คนอื่น แต่คนแรกที่ต้องทนทุกข์ คนแรกที่ถูกเผาไหม้คือมือของเราเอง คือหัวใจของเราเอง เมื่อใดก็ตามที่เราตัดสินใจแบมือออกแล้วปล่อยถ่านไฟนั้นลง นั่นแหละคือวินาทีที่กรรมเก่าที่กำลังเผาเราอยู่ถูกปลดล็อก การให้อภัยจึงไม่ใช่การทำเพื่อใคร แต่เป็นการรักและปลดปล่อยตัวเองจากคุกแห่งความทุกข์ที่มองไม่เห็น และนี่คือแผนการเจ็ดวันที่จะใช้พลังแห่งการให้อภัยมาสร้างเหตุใหม่ในจิตของเรา ขอเชิญทุกท่านหลับตาลง ผ่อนคลายร่างกาย เราจะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญของการปลดล็อกกรรมเก่า สัปดาห์แห่งการให้อภัยนี้มีหัวใจสำคัญสองประการ ประการแรกการขอขมาและยอมรับ ให้เราน้อมนำจิต ยอมรับว่าเราเองก็เป็นมนุษย์ เราเคยพลั้งพลาด เคยสร้างกรรมทั้งดีและร้าย ให้น้อมนึกถึง ทุกบุคคลที่เราเคยล่วงเกิน ทุกวาจาที่เคยทำร้าย ทุกความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ ไม่ต้องรู้สึกผิด แต่ให้รู้สึกยอมรับความจริง แล้วกล่าวในใจอย่างแผ่วเบาด้วยความอ่อนโยนต่อตนเอง ว่า กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้เคยทำล่วงเกินต่อท่านทั้งหลาย ทั้งในชาติภพนี้และภพก่อน ข้าพเจ้าขอโปรดยกโทษและขอขมา ขอให้กรรมนั้น จงเป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด
ประการที่สอง การให้อภัยและปลดปล่อย ตอนนี้ให้เราน้อมนึกถึงบุคคลที่ท่านยังโกรธอยู่ บุคคลที่ทำให้ท่านเจ็บช้ำน้ำใจ จงมองดูเขาด้วยความเมตตา มองเห็นว่าเขาเองก็เป็นเพียงเหยื่อของกิเลสและความไม่รู้ เขาทำสิ่งนั้นเพราะเขามีความทุกข์ ไม่ใช่เพราะเขามีความสุข การให้อภัยคือการมอบอิสรภาพให้ตัวเราเอง จงตั้งจิตเป็นอภัยทาน ให้เรากล่าวในใจอย่างหนักแน่นด้วยความเมตตาว่า กรรมใดๆ ที่ท่านได้เคยทำต่อข้าพเจ้า ไม่ว่าด้วยกาย วาจา หรือใจ ข้าพเจ้าขอให้อภัยท่านทั้งหมด ขอยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ขอให้ท่านจงเป็นสุข พ้นจากความทุกข์ที่นำพามาซึ่งการกระทำอันไม่ดีงามนั้นเถิด
เมื่อจิตของเราเบาลงแล้ว ขอเชิญท่านรับฟังเรื่องเล่าอันทรงพลัง เรื่องราวของอุบาสกธรรมานุรักษ์กับเงาแห่งกรรม เรื่องราวนี้สอนให้เราทราบว่า กุญแจสำคัญที่ทำลายโซ่ตรวน ไม่ได้อยู่ที่เงา แต่อยู่ที่ความกล้าหาญที่จะให้อภัยของธรรมานุรักษ์เอง บัดนี้จิตของท่านได้ถูกชำระล้างแล้ว ท่านได้ปลดล็อกตัวเองออกจากอดีตแล้ว จงหลับลงด้วยความรู้สึกเบาสบาย เหมือนภาชนะที่ว่างเปล่า ที่พร้อมจะรับแต่สิ่งดีงามในวันพรุ่งนี้ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้เคยกล่าวไว้ว่า ไฟใน อย่านำออก ไฟนอก อย่านำเข้า คืนนี้เราได้ดับไฟในใจด้วยการให้อภัยแล้ว ขอเชิญทุกท่านน้อมจิต อุทิศบุญกุศลทั้งหมดที่เราได้ร่วมกันสร้างมาในค่ำคืนนี้ อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขออานุภาพแห่งอภัยทานที่ท่านได้สร้างไว้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ จงเป็นเกราะคุ้มครองให้ท่านพ้นจากความทุกข์ ปราศจากความกังวล ขอให้ท่านหลับอย่างเป็นอิสระจากกรรมเก่า และตื่นขึ้นมาพร้อมกับชะตาชีวิตใหม่ ที่ท่านเลือกแล้วด้วยปัญญา แล้วพบกับช่องพอดแคสต์ ทางเดินแห่งสติร่องรอยแห่งธรรมได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ